อย่างกับน้ำล้างตีน
กูเห็นท่าทางบาริสต้าที่เนี่ยกูก็รู้แล้วว่าแม่งไม่โปร กูได้กลิ่นกาแฟไหม้น้ำร้อนเกินไป หรือไม่แม่งก็ไม่เก่ง ไม่ละเอียด ไม่รับผิดชอบ ไม่มืออาชีพ ไม่ใส่ใจอ่ะ
กูว่าพ่อมึงต้องภูมิใจในตัวมึงแน่เลย
Hi, I'm Jane. Nice to meet you.
ภาษานางฟ้าเหรอครับ
ภาษาอังกฤษค่ะ
พูดไทยได้
แล้วจะพูดภาษาอังกฤษทำไมวะ
ปากเลอะครีมอ่ะ
ก็เช็ดให้หน่อยสิคะ ต่อ ไร่คุณอมรสวยมากเลยเฟยอยากทำแบบเขาบ้างอะ
พูดเป็นการ์ตูนไปได้
จ้างสถาปนิกมาแล้วด้วย น้องโตขับรถพาขึ้นมาแล้ว
นี่เฟยติดต่อน้องผมด้วยเหรอ มันน่ะเกลียดผมจะตาย มันคงด่าผมแต่อนุสาวรีย์ตลอดทางนั่นแหละ
ไอ้โตแม่งไม่มีฝันไอ้โตแม่งป๊อต
ถ้าเองอยากจะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยนะลุงเนี่ย จะช่วยพวกเองทำไร่กาแฟ ลุงคัดมากับมือเลยนะเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าดีมทีม
นี่แค่หนังตัวอย่าง
แล้วของจริงอ่ะ
ก็ได้แค่นี้แหละ
เอาของจริงสิ
จะบอกอะไรให้นะ ถ้ามันเจ๋งจริงเนี่ยนะ ระดับโลกเขาต้องมาการันตี
ไร่เราไม่มีรางวัลติดตัวแบบไร่คุณนี่คะ
4 ปีซ้อน ผมอยากมาท้าแข่งขันกัน
ตกลง
โทรไปล็อกคิวให้อังเดรบาริสต้าของเราได้เลย
กาแฟที่จะอร่อยสุดยอด มันต้องมาจากสองส่วนรวมกัน บาริสต้าที่เก่ง เมล็ดกาแฟที่ดี ผมนะหวังว่าจะทำร้านกาแฟของพ่อให้ยิ่งใหญ่ เจน กาแฟกับผู้หญิงเนี่ย เหมือนกันตรงที่ ทำให้ใจสั่น คุณไม่รู้ตัวหรือไงครับ คุณสถาปนิก ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง
เรามาลองด้วยกันนะ เฟยว่าต่อให้มีอุปสรรคยังไงเราก็ต้องผ่านมันไปได้
กาแฟดีๆที่สนามบินไม่แดกมาแดกกาแฟข้างทางงี้เหรอวะ ไม่ได้ว่าร้านลุงนะฮะ
ขอสักคนที่มีหัวใจในนั้น